กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะขอส่งการบ้านต่อจากที่งวดที่แล้วที่สิงห์บุรีค่ะ ที่ส่งการบ้านหลวงตาว่าเห็นกายสามกายกายเนื้อกายจิตและกายรู้ทีนี้หลวงตาบอกว่าหนูยังมีผู้รู้อยู่ห้อยต่องแต่งอยู่หนูยังมีตัวไปห้อยอยู่ ก็เลยกลับมา อ่านจบสักทีที่รอบที่สองแล้วก็แต่ละ เรื่องในหัวข้อนั้นก็อ่านแบบ พิจารณา แล้วก็มาย้ำในบทหลังๆแล้วก็ ฟังไฟล์เสียงที่เกี่ยวเนื่องกันก็มาเห็นสัจธรรมความจริงที่ ของพระพุทธเจ้าที่บอกว่า ธรรมชาติมีสองสิ่งคือสิ่งปรุงแต่ง กับไม่ปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งก็คือขันธ์รูปนามนี้แล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็ เห็นความรู้ ที่เรา เป็นผู้รู้ไปรู้ไปมีอาการกับมัน พอมันเห็นเป็นความจริงแบบนี้ว่ามันต่างฝ่ายต่างทำงานโดยไม่เกี่ยวเนื่องกัน ธรรมชาติมันปรุงแต่งก็ปรุงแต่งไปไม่ปรุงแต่งมันก็ เป็นไม่ปรุงแต่งเกิดดับเหมือนกันเป็นผู้รู้ที่ไม่ปรุงแต่ง มัน ความยึดมั่นที่เป็น ไว้เนี่ยมันวางลงตอนวางแล้วเนี่ย กายกับจิตใจมันว่างออกมา เห็นตัวเราแยกออกมาเหมือนนอนนิ่งเฉยๆมัน ว่างแบบสงัดนะคะ หนูก็เลยมา ดูวงจรของปฏิจจสมุปบาทอีกทีหนึ่งว่า อวิชชามันทำให้เกิดสังขาร สังขารมันทำให้เกิดวิญญาณมาเกิดนามรูปมาเกิดสลายตนะ จากประตูทั้งหกมาเกิดผัสสะ แล้วมา เป็นตัณหาความอยากแล้วมาเป็นอุปทานยึดมั่นไว้ ก็เลยเห็นว่า วงจรนี้มันมีอยู่แล้วเป็นความจริง ตามธรรมชาติ แต่งวดที่แล้วเนี่ย ที่ส่งการบ้านหลวงตามันเหมือนเรามีตัวอยู่ เดินดูหรือมองอยู่เพื่อจะเดินเข้ามาตรงกลาง แต่พอเห็นว่าตัวเอง ตัวเราไม่มี เราไม่มีตัว มันเป็นตัวรู้อย่างเดียว มันก็เลยเข้าใจ มันไม่ยึด มันเลยวางโดยที่ใจนี้ค่ะหนูก็ มาส่งการบ้านหนูคิดว่า หนูเห็นแบบนี้10 กว่าปีที่หนูปฏิบัติธรรมมา หนูไม่ได้อยากมีอยากได้หรืออยากเป็นอะไร หนูแค่อยากจะพ้นทุกข์ หนูเห็นสัจธรรมข้อนี้ ขององค์พระศาสดาหนูเลยเข้าใจตรงนี้ มันเห็นความเป็นจริงมันก็เลยมันวางเราไม่สามารถทำอะไรมันได้เรามีหน้าที่รู้อย่างเดียว หนูกราบเมตตาหลวงตาซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หนู ที่ทุ่มเททั้งกำลังกายและกำลังใจ สอนหนูมาถึงวันนี้ จากที่เป็นศูนย์ถึงศูนย์เหมือนเดิม แค่ ให้เรารู้ ตระหนักรู้ว่านี่คือธรรมชาติจริงๆมันก็ไม่มีอาการหรืออารมณ์อะไรกับมัน มีบุญเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ที่พ่อกับแม่ให้กายให้ใจนี้มา ก็ขอทำประโยชน์ ทำหน้าที่ ของตนเอง ทั้งทางโลกทางธรรม แล้วก็ช่วยเหลือหลวงตา ให้เต็มกำลังสติสมาธิปัญญาที่มีอยู่ หนูตั้งใจมาส่งการบ้านเท่านี้อะค่ะ หนูกราบ น้อมกราบ องค์พระรัตนตรัยและองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตานะคะ ที่สอนให้หนูเห็นสัจธรรมความจริงนี้ ด้วยใจจริงๆหนูรู้ว่าผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน มีส่วนอย่างยิ่งที่ให้หนูเป็นประสบการณ์และแบบฝึกหัด อยากจะให้ทุกท่านตระหนัก และลึกรู้ในสิ่งนี้ ด้วยความเมตตา ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยกำลังกายที่ท่านทุ่มเทและกำลังใจ หนูรู้สึกว่าเวลามันกระชั้นเข้ามาทุกวัน ก็ไม่อยากให้ทุกคน ประมาทนะ หากายหาใจให้เจอ หนูเข้าใจถูกต้องใช่ไหมเจ้าค่ะ กราบองค์หลวงตาด้วยเจ้าค่ะ
เหลืออีกหนึ่งหนึ่ง ที่ยังไม่ปล่อยวาง เหลืออีกหนึ่งหนึ่งที่ยังไม่ปล่อยวาง คือตัวเรา ที่มีความรู้สึกว่า มีตัวเรามีความเบื่อหน่ายแล้วในวัฏสงสารนี้ ตัวเรา จะได้สิ้นการเวียนว่ายตายเกิดสักที ตัวเราเบื่อหน่าย ในทุกข์ในสังขารเหลือเกิน ตัวเราจะได้พ้นทุกข์สักที ตัวเรา เป็นทุกข์มานานแล้ว บัดนี้เราได้รู้ธรรมเห็นธรรม มีตัวเราที่ศรัทธาในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ศรัทธาในพระแม่ครูบาอาจารย์ บัดนี้เราได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่ผ่านมายังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผ่านมายังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ทำให้ตัวเราได้รู้แจ้งในธรรม ทำให้ตัวเราพ้นทุกข์ วางตัวเรานี่ไปอีก ทีวางให้หมดเลย และมันก็จะไม่มีตัวเราพ้นทุกข์
หนูไม่เห็นตัวนี้เจ้าค่ะ
แต่ตัวที่หนูรู้สึกว่า นั่นแหละที่รู้สึกว่าหนูเบื่อหน่ายในวัฏสงสาร หนูอยากพ้นทุกข์แล้วหนูรู้เห็นแล้ว หนูศรัทธาใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระแม่ครูบาอาจารย์ศรัทธาในคำสอน หนูได้นำไปประพฤติปฏิบัติจนหนูรู้แจ้ง จนหนูรู้จริง หนูจะได้ไม่เกิดอีกหนูจะได้หลุดพ้นจากทุกข์เสียที ไอ้หนูนี่แน่ วางตัวหนูนี่ไป ไม่มีตัวหนูหลุดพ้น เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเจ้าค่ะ
ไม่พาตัวหนู ให้หลุดพ้นไป แต่ปล่อยวางตัวหนู เหมือนกับว่า ทำอย่างไร ตัวหนูจึงจะพ้นโลกนี้ หนูมั่นใจว่า เมื่อถึงเวลานี้ณบัดนี้ ตัวหนู พ้นจากโลกแน่นอน แต่อันนี้ไม่ใช่ เพราะไอ้ตัวหนูที่พ้นจากโลกตัวหนูเป็นโลก ปล่อยวางตัวหนู ไม่พาตัวหนูพ้นจากโลก ตัวหนูที่รู้สึกว่าตัวหนูเป็นสุข เป็นทุกข์ หนูมั่นใจว่า ตัวหนูจะพ้นทุกข์ได้แน่นอน ไอ้ตัวหนูที่จะพ้นทุกข์นั่นแหละไม่พ้นทุกข์ ปล่อยวางตัวหนู จึงพ้นทุกข์ จึงพ้นโลกปล่อยวางตัวหนูจึงพ้นทุกข์พ้นโลกเพราะหนูนั่นแหละคือหนูหนูหนูเนี่ย ที่หนูรู้แจ้ง หนูสบายแล้วหนูเป็นสุขแล้วไอ้หนูนั่นแหละ คือโลกปล่อยวาง ตัวหนู ที่สบายแล้ว ก็จะพ้นโลกเลย เข้าใจไหม